จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าตังท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามวันนี้ผมจ่าตังท็อปโฟก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับไปกันที่ศึกกัลโช่ เซเรียอา อิตาลียูเวนตุสพบกับซัสซูโอโลนะครับยูเวนตุสเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการก็ต้องบอกว่าพวกเขาฟอร์มร้อนแรงมากๆนะครับชนะมา ห้า เกมรวดนะครับในเกมนัดล่าสุดในศึกโคปาอิตาเลียพวกเขาก็ชนะทางด้านของโฟซิโนเน่ไปได้ สี่ ประตูต่อศูนย์ส่วนในศึกกัลโช่ เซเรียอาเกมนัดล่าสุดก็บุกไปชนะทางด้านของซาแลนิตาน่าได้ สอง ประตูต่อหนึ่งตอนนี้ยูเวนตุสนะครับเป็นรองจ่าฝูงแข่ง สิบเก้า นัดมี สี่สิบหก คะแนนตามหลังอินเตอร์มิลานจ่าฝูงเพียงแค่ ห้า คะแนนเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งของซัสซูโอโลต้องบอกว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการพวกเขาชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นแพ้ถึง สาม เกมแล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดในศึกกัลโช่ เซเรียอานะครับพวกเขาเปิดบ้านชนะทางด้านของฟิออเรนติน่าไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับตอนนี้ทางด้านของซัสซูโอโลอยู่อันดับที่ สิบสี่ ของตารางคะแนนแข่ง สิบเก้า นัดมี สิบเก้า คะแนนนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นทางด้านของยูเวนตุสที่เหนือกว่านะครับชนะ สาม จากการเจอกัน ห้า ครั้งหลังสุดในทุกรายการนะครับส่วนซัสซูส่วนซัสซูโอโลชนะไป สอง ครั้งนะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือซัสซูโอโลชนะมา สอง เกมติดเจอกันมาแล้วนะครับในเลกแรกเนี่ยซัสซูโอโลก็เปิดบ้านชนะไป สี่ ประตูต่อ สอง ดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าทางด้านของยูเวนตุสหนึ่งสกอร์เสียหายเล็กน้อยต้องไปถึง สอง สกอร์ด้วยกันซึ่งต้องบอกว่ายูเวนตุสแม้ว่าจะฟอร์มร้อนแรงก็ตามแต่แต่ยูเว่ช่วงหลังๆโดยเฉพาะเกมลีกพวกเขายิงไม่ขาดนะครับส่วนมากจะชนะไม่เกิน หนึ่ง สกอร์ดังนั้นเกมคู่นี้อยากจะให้เชียร์ไปที่ซัสซูโอโลคิดว่าถ้าซัสซูโอโลแพ้อาจจะแพ้แค่สกอร์เดียวเท่านั้นได้อะไรติดไม้ติดมือก็ยังดีนะครับดังนั้นเชียร์ไปที่ซัสซูโอโลครับไปกันที่ศึกเอเชียนคัพนะครับผมคู่สามทุ่มครึ่งทีมชาติไทยพบกับคีร์กิสถานนะครับทีมชาติไทยเจ้าทีมชาติไทยนะครับไม่ใช่เจ้าถิ่นขออภัยนะครับห้าเกมหลังสุดในทุกรายการก็ต้องบอกว่าฟอร์มไม่ดีเลยนะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็แพ้เพียงสามเกมเสมอไปอีกหนึ่งเกมนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับเกมเดบิวต์ของทางด้าน มาซาทาดะอิชิอินะครับที่เข้ามาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมชาติไทยในเกมอุ่นเครื่องที่พบกับญี่ปุ่นเมื่อวันปีใหม่นะครับพวกทีมชาติไทยก็บุกไปแพ้ทางด้านของญี่ปุ่นสบายๆครับศูนย์ประตูต่อห้าซึ่งต้องบอกว่าในช่วงครึ่งเวลาแรกก็ถือว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับแต่เรื่องของความฟิตทีมชาติไทยของเราดูจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับส่วนทางฝั่งของคีร์กิสถานนะครับผมพวกเขาฟอร์มดีกว่าทีมชาติไทยเล็กน้อยเท่านั้นนะครับชนะสองจากห้าเกมหลังสุดในทุกรายการนะครับซึ่งต้องบอกว่าคีร์กิสถานนี่ขยัน เขาเรียกว่าขยันอุ่นเครื่องมากๆนะครับพวกเขาอุ่นเครื่องมาสี่เกมติดนะครับชนะเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนั่นคือเกมนัดล่าสุดนะครับก็คือการชนะทางด้านของเวียดนามไปได้สองประตูต่อหนึ่ง Head to Head ของทั้งคู่นะครับผมทั้งคู่เคยเจอกันมาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับในศึกเอเชียนเกมนะครับผมเมื่อปี สอง องพันหก ทีมชาติไทยของเราก็ชนะไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์นะครับดัชนีคู่นี้แปลกประหลาดมากครับเขามองว่าทีมชาติไทยเป็นต่อนะครับทีมชาติไทยหนึ่งสกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับไม่รู้เหมือนกันว่านี้เกินเป็นการล่อแมงเม่าหรือเปล่านะครับเพราะว่าต้องบอกตรงว่าคีร์กีซสถานก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นแล้วก็ดูจะมีความพร้อมกว่าทีมชาติไทยของเรานะครับซึ่งทีมชาติไทยเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่า รับแข้งอุ่นเครื่องก็น้อยนะครับแล้วก็เก็บตัวก็น้อยเช่นเดียวกันดังนั้นเกมนัดนี้นะครับมองไปที่คีร์กีซสถานคิดว่าวันนี้คีร์กีซสถานไม่น่าจะแพ้ทีมชาติไทยนะครับดังนั้นเชื่อว่าทีมชาติไทยทำได้ดีที่สุดเพียงแค่เสมอเท่านั้นแม้ว่า ทางกระแสต่างประเทศจะมองว่าทีมชาติไทยเหนือกว่าก็ตามแต่แต่สำหรับจ่าแตงท็อปโฟมองว่าคีร์กีซสถานน่าจะไม่แพ้ครับไปกันที่อีกคู่หนึ่งนะครับคู่ดึกเตะกันเที่ยงคืนครึ่งซาอุดิอาระเบียพบกับโอมานนะครับซาอุดิเจ้า ซาอุดิอาระเบียเจ้าถิ่นนะครับผมห้าเกมหลังสุดทุกรายการฟอร์มดีมากๆนะครับไม่แพ้ใครเลยชนะถึงสี่เกมด้วยกันแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมและที่สำคัญห้าเกมนี้พวกเขาไม่เสียประตูนะครับต้องบอกว่าชื่นชมการทำงานของโรเบโตมาชินีที่โอ้โหทำให้ทางด้านของซาอุดิอาระเบียดูจะมีอนาคตที่สดใสมากๆนะครับส่วนทางฝั่งของโอมานนะครับผมห้าเกมหลังสุดทุกรายการพวกเขาก็ฟอร์มค่อนข้างจะไม่มีมาตรฐานนะครับชนะสามเกมก็จริงแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับผมแต่ทว่า เป็นแต่ทว่าพวกเขานะครับเป็นการชนะสลับกับแพ้มาโดยตลอดเกมนัดล่าสุดนะครับในช่วงอุ่นเครื่องนะครับพวกเขาก็บุกไปชนะ ยู เอ อี ได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ Head to Head ของทั้งคู่นะครับผมก็เป็นซาอุที่เหนือกว่านะครับชนะสามจากการเจอกันห้าครั้งหลังสุดส่วนโอมานชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าซาอุดิอาระเบียหนึ่งสกอร์เสียหายเล็กน้อยต้องไปถึงสองสกอร์ด้วยกันซึ่งต้องบอกว่าซาอุดูจะมีมาตรฐานที่ดีกว่านะครับแม้ว่าโอมานเนี่ยก็ไม่ใช่ก็จะก็เป็นคู่แข่งที่ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายแต่อย่างใดก็ตามแต่แต่ก็ยังเชื่อว่าซาอุน่าจะยิงได้ถึงสองสกอร์วันนี้เชียร์ไปที่ซาอุดิอาระเบียครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับก็มีทางด้านของซัสซูโอโลมีทางด้านของคีร์กิสถานแล้วก็ซาอุดิอาระเบียครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน toonunited กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสิบสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ